สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นก็คือวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2566 ค่ะเรามาเช็คดวงชะตาเพื่อที่จะได้วางแผนเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตของแต่ละคนนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมคือวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะเรามาเจาะกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยค่ะ เพราะในวันที่ 15 มกราคมปี 66 นี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ การมาของดาวพระอาทิตย์ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์และมาเจอกันกับดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟค่ะ ย่อมส่งเสริมพลังให้กันดีมากๆเลยนะ ดาวธาตุไฟเมื่อมาเจอกันแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมี connection ทางการงานเพิ่มมากขึ้น ขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ งานมีเกณฑ์ก้าวหน้าขับเคลื่อนดีค่ะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ หรือเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ธุรกิจการค้าหรือธุรกิจบริการต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ การติดต่อประสานงานจะมีความราบรื่นดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก โดยเฉพาะท่านใดที่ทำอาชีพเป็นตัวกลางตัวแทนในหน้าโบรกเกอร์ประมาณนี้ค่ะ จะมีมุมที่ดีและราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็โคจรเป็นราชาโชคด้วยนะคะ เมื่อดาวประจำตัวได้ตำแหน่งได้เกณฑ์ที่เข้มแข็งแบบนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะหยิบจะจับจะทำอะไร ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ก้าวหน้านะ เป็นช่วงจังหวะที่ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยค่ะ เพราะดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของความขยัน เป็นตัวแทนของการบุกเบิก เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของความสู้นั่นเองนะคะ ยิ่งสู้ยิ่งอดทนก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมากค่ะ งานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้จะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณอาจจะต้องเดินทางไปอบรมสัมมนาต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปพบปะลูกค้า เดินทางเพื่อไป present ไปเสนองานต่างๆนานานะคะ เอาเป็นว่าในระยะครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีเรื่องราวของความหลากหลายในการทำงานเข้ามา บางคนก็ได้ทั้งติดต่อประสานงาน บางคนได้ทั้งเดินทาง บางคนได้เจอ connection ใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับคุณมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ งานใดที่ทำร่วมกันกับผู้คนหมู่มากเนี่ย อาจจะมีปากเสียง อาจจะมีการทะเลาะวิวาท อาจจะมีความคิดความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องบริวารเป็นที่พึ่งพาให้คุณได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะไหว้วานลูกน้องหรือบริวารได้ แต่ว่าต้องพยายามให้เครดิตเขานะ ถ้าใช้พระเดชมากกว่าพระคุณขึ้นมาลูกน้องบริวารแข็งข้อไม่เชื่อฟังและอาจจะไม่ให้ความเคารพนับถือนะคะ ในระยะครึ่งเดือนหลังตรงนี้จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นใจร้อน หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หัวเสียง่ายเข้ามาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์และคำพูดของตัวเองก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะในด้านการเงินกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกระยะครึ่งเดือนหลังนี้มีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษค่ะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้ผลประโยชน์จากการลงทุนนะ ท่านใดนะที่เป็นชาวพิจิกแล้วชื่นชอบเรื่องของการเก็งกำไรระยะสั้นๆ หรือแม้แต่การวางแผนการเก็งกำไรระยะกลางก็ตามแต่นะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะ ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเข้ามาครอบครองด้วยนะคะ บางคนก็ได้บ้านได้รถได้ของมีค่านะ หรือว่าได้วัตถุมงคลนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่คุณจะได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อย มีคนเอาของมาฝากนะคะ ชาวพิจิกจะมีโอกาสหาช่องทางรายได้มากกว่า1ช่องทางค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานหลักงานเสริม แล้วก็มีจ็อบพิเศษเสริมเข้ามาอีกค่ะ เป็นการสร้างรายได้ที่ หลากหลายให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นก็คือจะมีคนมารบกวนจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคือมาหยิบยืมเงินคุณนั่นเองนะคะมีคนมาขอเงินตรงๆเลยก็ได้อาจจะเป็นลูกหลานบริวารหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะที่มาขอตรงๆเลยคือไม่ได้ขอยืมนะคือขอเลยประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายรับดีค่ะเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังรายจ่ายค่ะค่อนข้างที่จะจุกจิกเกี่ยวกับรายจ่ายเหมือนกันนะอีกประการหนึ่งค่ะต้องระมัดระวังการมีคู่กรณีทางการเงินค่ะอาจจะปะทะทะเลาะวิวาทเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินตกลงกันไม่ลงตัวคนนั้นได้มากกว่าคนนี้น้อยกว่าหรือถูกหลอกถูกโกงหรือมีเกณฑ์ เจรจาผลประโยชน์หรือค่าเสียหายอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ลงตัวนะคะสมมุตินะยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องรับผิดชอบฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเป็นเงินมูลค่าประมาณ 5,000 บาทแต่เขาไม่ยอมเขาต้องให้คุณรับผิดชอบ 15,000 บาทเนี่ยอารมณ์มันเป็นประมาณนี้ค่ะคือมันจะมีเกณฑ์จ่ายมากกว่าที่คิดเกิดขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนสำรองด้วยนะคะแล้วเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มาจากการไม่เจรจาไม่ตกลงกันให้มันเคลียร์ตั้งแต่แรกนะคะหรืออาจจะเจรจาเคลียร์แล้วแต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะในการคุยกันครั้งนี้มันมีคนที่ ขัดความคิดกันนะคือความคิดเห็นมันไม่ลงตัวกันนะคะมันไม่เหมือนกันนะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้ทำให้ต้องเกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนั่นเองค่ะแต่ดาวการเงินเนี่ยยังโดดเด่นนะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระพฤหัสค่ะและดาวพระพฤหัสก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการค้าการขายมีเกณฑ์ได้เงินจากช่องทางใหม่ๆนะอย่างที่บอกไปว่าช่องทางการทำเงินของคุณมันมากกว่า1ช่องทางอย่างแน่นอนแล้วก็มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนด้วยแต่รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะคะนอกจากรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องราวหรือคดีความต่างๆแล้วก็ยังมีเกณฑ์จ่ายไปกับบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันค่ะในระยะนี้มีโอกาสที่จะได้ยินข่าวไม่ดีจากญาติพี่น้องนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีญาติโทรมาเล่าเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีให้ฟังเพื่อนโทรมาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะคะเกิดความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยคือคุณอาจจะได้รับสารที่ มันเป็นสารด้านลบหน่อยนะในช่วงนี้นะคะก็พยายามอย่ารับมาแล้วเอามาเครียดแล้วกันรับมาให้คำปรึกษาแล้วก็จบแค่นั้นต้องใช้สติใช้เหตุผลให้มากนะด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะสำหรับชาวพิจิกท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะมีกิจกรรมร่วมกันกับคนรักมากขึ้นนะคะแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะพอมีกิจกรรมทำร่วมกันความคิดความเห็นอาจจะไม่ลงตัวกันนะคะแล้วก็ทำให้มีเรื่องจุกจิกใจทะเลาะเบาะแว้งนิดๆหน่อยๆเข้ามาค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือดาวอริเล็งลัคนาราศีเกิดให้ระมัดระวังอุบัติเหตุและเรื่องของสุขภาพค่ะอาจจะมีเกณฑ์เฉี่ยวชนนะคะหรือแม้แต่การเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้หรือบางทีขับรถอยู่ดีๆเราขับดีแล้วแต่คนอื่นขับไม่ดีมาชนเราแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะดูแลตัวเองให้ดีนะรวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ